สร้างผู้ติดตาม 100,000 คนนะครับภายในเวลาเพียง 7 เดือนผมใช้ 3 หลักการตรงนี้เลยนะครับ หลักการแรกนะครับคือมีความชัดเจนของช่องครับว่าเราจะไปในทิศทางไหนนะครับให้คนจดจำเราได้เพียงเรื่องเดียวเท่านั้นนะครับตัวอย่างง่ายๆนะคนจะจดจำช่อง Kru Kun ได้เพราะ Kru Kun สอนการตลาดออนไลน์คนจะจดจำช่องเที่ยวตามใจคุณได้เพราะช่องเที่ยวตามใจคุณจะเป็นช่องพาไปเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วช่องของพวกคุณล่ะครับอยากให้คนจดจำคุณในเรื่องไหนไม่ว่าจะเป็นช่องทำอาหารนะครับแต่ถ้าหากให้โฟกัสลงมาอีกเช่นทำอาหารอีสานเพียงอย่างเดียวนะครับอันนี้จะดีมากๆเลยทำอาหารใต้เพียงอย่างเดียวนี้จะดีมากๆเลยหรือถ้าหากว่ามาสอนออกกำลังกายนะครับสอนออกกำลังกายด้วยอุปกรณ์อะไรล่ะโฟกัสลงไปเลยครับเช่นออกกำลังกายด้วยพิลาทิสเท่านั้นนะครับออกกำลังกายด้วยการยกเวทเท่านั้นให้คนจดจำคุณให้ได้เพียงเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มันชัดเจนสุดๆคุณจะปังได้เร็วมากๆนะครับหลักการที่2นะครับเมื่อคุณชัดเจนกับช่องของคุณแล้วนะครับคุณจะต้องทำคอนเทนต์เพื่อสะท้อนครับภาพลักษณ์ของคุณออกมาว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญว่าคุณเก่งว่าคุณมีความสามารถในเรื่องเรื่องนั้นที่คุณเลือกมาแล้วครับแล้วคอนเทนต์ที่คุณจะต้องนำเสนอออกมานะครับอย่าผิดนะครับออกไปจากสิ่งที่คุณได้โฟกัสและคุณกำหนดมาแล้วเนาะตัวอย่างง่ายๆนะครับหลายคนบอกว่าฉันจะมาสอนทำการตลาดออนไลน์ฉันจะมาสอนคนทำ TikTok แต่อยู่ดีๆครับไปออกกำลังกายบ้างล่ะไปรดน้ำต้นไม้บ้างล่ะไปเลี้ยงน้องหมาบ้างล่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่มันจะทำให้ภาพลักษณ์ของคุณลดความชัดเจนลงยิ่งถ้าหากคุณเป็นมือใหม่นะครับเริ่มต้น 1-3 เดือนแรกนะโฟกัสไปเลยเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันจะเร็วมากๆครับและหลักการที่3นะครับพลาดไม่ได้เลยคือเรื่องของการไลฟ์ครับณวันนี้นะครับถ้าคุณขึ้นมาไลฟ์นะมันจะมีคนมาดูคุณครับเป็นหลักร้อยเลยนะถึงหลักพันเลยนะครับต่อ1ไลฟ์1ชั่วโมงเนี่ยนะครับถ้าคุณสามารถไลฟ์ดีดึงคนได้ดีนะครับคนก็ยิ่งเห็นคุณมากขึ้นและการไลฟ์มันมากกว่าการที่คนมองเห็นแต่มันทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างสังคมครับสร้างปฏิสัมพันธ์แล้วสร้างคนที่เหนียวแน่นกับตัวคุณเองนะครับได้ง่ายมากๆดังนั้นนะคุณห้ามพลาดการไลฟ์โดยเด็ดขาดนะครับในปี 2023